สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Asskyly Vlog วันนี้ เราจะพามาดูพิพิธภัณฑ์นะทุกคน แล้วก็จะพาเที่ยวแถวๆนี้นะ ตามมาเที่ยวด้วยกันเลยค่ะ
วันนี้เราก็จะมาอยู่กันที่ Bangkok River City นะคะ เราจะพาทุกคนมาดูนิทรรศการก่อนวัยอันควรค่ะ
ในที่สุดความเปลี่ยนแปลงที่มันจบสิ้นคือร่างกายเปลี่ยนแปลง สิ่งที่เราอยู่ข้างในจะไปไหนอันนั้นเป็นสิ่งที่เราไม่รู้หมดแต่เรารู้อยู่อย่างนึงว่าเราจะเดินเพื่ออะไรอะแล้วถามจริงๆอะคนเราที่แม่ตายที่แม่หาแม่มันเป็นไม่ได้ แม่เขามีคนเดียวแต่คนไปกับคุณตลอดชีวิตความตายเป็นเรื่องของเราไม่ใช่เป็นเรื่องของใคร เรื่องของเราโดยเฉพาะเลย เป็นเรื่องส่วนตัวโดยเฉพาะเลยป่วยมันเป็นแมวตัวผู้ตัวเดียวของบ้านมันก็ป่วยวันหนึ่งอ่ะ มันก็มามาลาพวกเรามาเงี้ยว
อันนี้ที่เห็นเยอะๆก็จะเป็นบทความที่เพื่อนๆเขียนให้กำลังใจกันและกันนะคะ ดูนิทรรศการเสร็จวันนี้เรามาอยู่ที่ Art Focus Cafe ค่ะ มาหาขนมกินนะทุกคน แล้วเราก็จะทำการเพ้นหน้าเค้กด้วยค่ะ
วันนี้เราก็จะมาเพ้นหน้าเค้กด้วยนะทุกคน ชุดนี้เราสั่ง นี่ อันนี้ชากุหลาบ แล้วก็จะมีเค้กตัวนี้ แล้วก็อันนี้ตัว paint แล้วก็มีชิโอะปังจ้า จะบอกว่าเค้กที่เราจะ paint นี่กินได้นะทุกคน อืม ชากุหลาบอร่อย เธอมันเป็นแต่ละอัลบั้มใช่ไหมอืมเธออย่าลืมเอาวิดีโอไว้ฉันวิดีโอไม่ใช่ตกมากเลยสวยค่ะเราเลือกไปเฮ้ยวิดีโอที่ดูข้างหน้า ทุกคนเป็นโน้ตอืมทุกคนโน้ตโต๊ะดูสีแดงแสบวับเลยอะ
เพ้นหน้าเค้กเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะทุกคน เราก็จะให้เขาใส่กล่องให้เรากลับบ้านนะ จากนั้นเราก็มากันต่อที่ถนนทรงวาดค่ะ
แนวตั้งทั้งแนวนอนนะเห็นไหมหืมอยู่ถนนทรงวาดแล้วทุกคน คนเยอะมาก ฮะ โอ้ยวางเลย
วันนี้เราก็สั่งมาเป็นส้มตำกับผัดไทยนะทุกคน นั่งชมวิวริมแม่น้ำชิลๆไปเลยจ้า ก็ถือว่าเป็น one day trip ที่ประทับใจมากเลยทุกคน ได้เปิดโลกให้ตัวเองนะ เพราะเรายังไม่เคยมาเที่ยวแถวนี้เลยทุกคน
ต้องรีบไปตัดต่อเคลียร์สำหรับทริปใหม่เสาร์หน้า
ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปนะคะ ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าจ้า